ตอนนี้คืออันดับหนึ่งอันดับสองนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ ตอนนี้เข้าเมืองแล้วนะครับรถเยอะแล้วนะครับ เนี่ยตามแยกเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เห็นไหมเนี่ยที่นี่ต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่บ้างอะไรเงี้ยเวลารถออกจากซอยเนี่ยครับรถตู้ออกจากซอยเห็นไหมครับ แต่ถ้าผมอยู่หลังเนี่ยปลอดภัยแน่นอนผมจะกันไม่ให้รถเข้ามาหานักปั่นจักรยานเลยไม่ว่าใครก็ตามที่เติมปิดอะไรผมจะกันไม่ให้เข้านะครับ เพราะว่าถ้าขี่ขี่อย่างเงี้ยมันก็อันตรายครับ เลี้ยวขวาครับ คอยคอยโหลดด้วยข้างหลังอะ มาเข้าอยู่ด้านซ้ายนะจะเข้าไปไทยแล้วนะครับ มาแล้วนะครับผู้นำนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ รุ่นสี่สิบปีชายนะครับ รุ่นสี่สิบปีชายนะครับตอนนี้ผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับ ผ่านโรงเรียนเทคนิค กระบี่นะครับ แจ้งเส้นชัยนะครับเคลียร์ทางด้วยนะครับเคลียร์ทางด้วยครับเส้นชัยนะครับสำหรับเส้นชัยนะครับ เคลียร์ทางด้วยนะครับจักรยานที่อยู่ริมๆหรือว่าด้านหน้านะครับเคลียร์ทางด้วยนะครับจักรยานความเร็วสูงตอนนี้ปั่นอยู่ที่ความเร็วห้าสิบสองนะครับ อันดับหนึ่งอันดับสองลากอยู่ที่ความเร็วห้าสิบสองนะครับตอนนี้นะครับ กำลังลากกันอยู่นะครับเพราะหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองไล่บี้กันอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ไล่บี้กันอย่างเดียวครับหนึ่งกับสองนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับตอนนี้ถึงโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะครับ ปั่นมาแล้วสี่สิบสองกิโลเมตรครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เอาละครับดูนะครับ อันนี้คืออันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ ตอนนี้ถึงอบจกระบี่นะครับอบจกระบี่แล้วนะครับแจ้งเส้นชัยนะครับเคลียร์ทางด้วยนะครับ เคลียร์ทางด้วยนะครับเส้นชัยนะครับ เอาละครับตอนนี้ตรงนี้ถนนสี่เลนนะโอ้โหปวดกัน นัวแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาดักแถวนี้นิดนึงครับ เนี่ยตอนนี้เราเจอกลุ่มปั่นจักรยานไม่ไม่รู้ว่าสิบโลหรือยี่สิบโลอ๋อยี่สิบโลครับต้นป้ายสีนี้จะเป็นยี่สิบโลนะครับ ป้ายสีชมพูจะเป็นสิบโลนะครับ อันนี้เราเจอกลุ่มจักรยานคือยี่สิบโลนะครับนี่ป้ายสีนี้นะครับ ถ้าสิบโลจะเป็นป้ายสีชมพูนะครับ ไม่เกี่ยวผมนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> ผมไม่เกี่ยวข้องนะครับไม่ไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวโวยวายกันอะไรนี่ผมไม่เกี่ยวข้องนะครับดูเองจากไลฟ์สดนะ ผมไม่เกี่ยวนะครับ ไปอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ อาจจะมืดนะครับ โค้งซ้ายนะ เดี๋ยวผมจะอยู่หลังนะเพราะว่าโค้งมันอันตรายนะ เดี๋ยวผมจะย้ายไปอยู่หลังนะเพราะว่าโค้งมันอันตรายนะครับ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวผมอยู่หลังนะโค้งมันจะอันตรายนะครับ ตอนนี้ถึงหอนาฬิกานะครับถึงหอนาฬิกานะครับอันดับหนึ่งสองนะครับรุ่นสี่สิบปีนะครับ สี่สิบปีนะครับถึงอันดับหนึ่งถึงหอนาฬิกานะครับ ตอนนี้มันจะมีรถวิ่งขวักไขว่เลยนะครับวิ่งขวักไขว่เลยนะครับตอนนี้นะครับ หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองนะครับ ติดรถนะครับติดรถระวังนะครับระวังระวัง ลงแยกเส้นชัยนะครับใกล้เข้าเส้นชัยนะครับเคลียร์ทางด้วยนะครับเส้นชัยนะครับ เส้นชัยเคลียร์ทางด้วยนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งสองไปแล้วนะครับไปนะครับจะเข้าเส้นนะครับตอนนี้ปั่นไปแล้วสี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ สี่สิบสี่กิโลเมตรผ่านนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เจอนักปั่นรุ่น ยี่สิบกิโลนะครับด้านหน้านักปั่นรุ่นยี่สิบกิโลนะครับ ระวังนะครับระวังนะครับระวังนะครับ ตอนนี้เราเจอนักปั่นรุ่นยี่สิบกิโลนะครับ ยังไม่เจอรุ่นสิบโลนะครับตอนนี้ที่รับชมอยู่นะเป็นรุ่นสี่สิบกิโลเมตรชายนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับ ใกล้เข้าใกล้เข้าเส้นชัยเข้ามาแล้วนะครับ